หัวใจสีชมพูของสาวอั้มพัชราภาคือก่อนห้น้านี้สถานะ
โอ
status หัวใจของเธอมันค่อนข้างที่จะคลุมเครือไม่ค่อยรู้ตกลงรักหรือเลิกกันแน่แต่ว่าดูเหมือนว่ามีคนตาดีเขาแอบไปส่อง
อ่ะ
ไอ จี ของสาวอั้มแล้วก็ปรากฏว่าเห็นหนุ่มเกาหลีหล่อล่ำคนหนึ่งงานนี้จะใช่หนุ่มหรือว่าหวานใจคนใหม่ของสาวอั้มหรือเปล่านะคะ
อืม
ตาดีจริงๆนะชาวเน็ตเดี๋ยวนี้นะ
โอ้
เออโพสต์รูปคู่กับใครนี่ก็เกิดเป็นประเด็นขึ้นมาได้หมดเลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสาวอั้มเขาเคยประกาศว่าไม่ได้คุยกับหวานใจแอมพิธานมาพักใหญ่แล้วแต่ก็ไม่ได้โกรธกันนะคะก็เลยทำให้สถานะหัวใจของซุปตาสาวคนสวยเนี่ย
ถูกต้องค่ะ ค่ะ อ่ะ อืม
ยังอยู่ในโหมดคลุมเครือว่าตกลงมันรักหรือเลิกกันแน่ชาวเน็ตเขาก็เลยจับสังเกตความเคลื่อนไหวในโซเชียลของสาวอั้มที่เพิ่งไปพักผ่อนลันลากับบรรดาแก๊งเพื่อนสนิทที่ทะเลหัวหินค่ะแล้วก็บังเอิญไปสะดุดตากับหนุ่มเกาหลีหุ่นล่ำหน้าตาจีจีคนหนึ่งคุณคะ
โอ้
ที่ดูไปดูมาเขาค่อนข้างมีความสนิทสนมแล้วก็คุ้นเคยกับเพื่อนๆในแก๊งอยู่นะ
อ่ะ
เออดี
อุ้ยหล่องานดีอะคุณ
บอกเลยว่า ดีนะคะแถมหนุ่มเกาหลีนะยังลงรูปภาพคู่กับซุปตาสาว
เออ
สาวอั้ม
อ่ะ
มีในในในส่วนของเขาเขาก็ลงคู่กันเหมือนกัน
อ๋อในไอจีเขาใช่ไหม
แล้วก็มีแคปชั่นแบบหยอกเบาๆค่ะคุณว่า good sister อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปนะคะดูใน
เออ
ไอ จี ก่อนหน้านี้เนี่ยสาวอั้มเขายกก๊วนเพื่อนไปเที่ยวที่เกาหลีมา
อ่า
ก็ปรากฏภาพของหนุ่มคนนี้อยู่ร่วมด้วยเช่นเดียวกันนะคุณนะ
โอ้ยยังไงอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองเรียบเรียงประติดประต่อเรื่องราวดูแล้วเหมือนว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะคะแต่งานนี้ค่ะคุณขาดับมโนกันเรียบร้อยแล้วนะคะด้วยการที่สาวอั้มเนี่ยเขาโพสต์ภาพหนุ่มเกาหลีคนนี้พร้อมอธิบายอย่างอารมณ์ดีตามสไตล์เธอเลยว่าคนในรูปเป็นเพื่อนกันนะคะอย่าจิ้นค่ะอย่าจิ้น
อ้าวดับฝันเลย
โอ้ไม่ใช่โอปป้าซารังเฮซะแล้ว
นั่นสินะ
นะคะแบบนี้แฟนคลับอั้มแอมเขาก็โล่งอกนะคุณนะไม่ใช่หนุ่มใหม่อย่างแน่นอนนะคะสาวอั้มออกมาเคลียร์ขนาดนี้แล้วส่วนความสัมพันธ์ของคู่ที่เคยหวานเนี่ยจะกลับมาสมานรอยร้าวกันได้เมื่อไหร่ก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปคุณขา
อ่ะ ถูกต้องแล้วอุ้ยหน้าตาดีด้วย
เพราะว่ายังไม่ได้มีใครบอกว่าเลิกไง
อ่าใช่ก็บอกว่าห่างกันเฉยๆใช่ไหมล่ะห่างกันมาได้พักใหญ่
เออ เขาบอกว่าไม่ได้คุยกันนานแล้วแต่ว่าใน
อืม
ไอ จี ของสาวอั้มไม่ได้ follow แล้วเท่านั้นเอง
แต่แอปยัง follow อยู่นะและ follow หนึ่งเดียวด้วยถูกปะ
จ้า